สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน วันนี้แม่หมอ Scorpio Tarot นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนกันนะคะ ในเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเดือนธันวาคมนั่นเอง คิดว่าทุกคนเนี่ยกำลังรอฟังอยู่นะคะ ว่าดวงของชาวราศีมีนเนี่ยเดือนธันวาคมเนี่ยดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอบอกเลยจากไพ่ที่เปิดนะคะ 10 ใบนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้รับการยอมรับมากขึ้นจะโด่งดังมีชื่อเสียงจากผลงานที่คุณทำมาในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมแม่หมอถึงบอกว่าคุณจะได้รับชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ ในวงการการงานที่คุณทำนะคะ เรื่องแรกเนี่ยไพ่ที่คุณได้เนี่ยคุณได้ไพ่10ไม้เท้าประกบตัวกับไพ่ Ace of Wands นะคะ Ten of Wands กับ Ace of Wands เนี่ยแบบนี้นะคะ หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความเหนื่อยล้าในการทำงานปัญหามันเยอะนะคะ เรียกว่าทำงานเนี่ยต้องก้มหน้าก้มตาทำงานโปรเจกต์มันเยอะโปรเจกต์มันยากการ manage คนก็ยากการ manage งานก็ยากแต่เดือนธันวาคมนี้คุณได้ Ace of Wands เข้ามาแบบนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโดยเฉพาะโปรเจกต์อะไรที่คุณได้รับ assign ใหม่ๆ นายอาจจะให้อะไรคุณทำสักอย่าง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มีการริเริ่มคิดค้นแต่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ จะพึ่งพาบริวารเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงเรียกว่าคุณต้อง manage งานให้ดี คุณต้องเรียกว่าลงมือทำแล้วเนี่ย Ace of Wands ขึ้นแบบนี้ การทำอะไรใหม่ๆ ที่คนอื่นไม่เคยทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับการยอมรับ และมีชื่อเสียงในวงการที่คุณทำมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะใช้เวลามายาวนานนะคะ Six of Swords นะคะ กับการจัดการปัญหาหลายเรื่องเลยในชีวิตของคุณนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องงานคุณก็มีความตึงเครียดด้วยได้ The Moon นะคะ มีความตึงเครียด การทำงานไม่เป็นทีมเวิร์กมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย คืองานน่ะมันมีปัญหามากมายในชีวิตเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณต้องบุกบ่าฝ่าฟันมาตั้งขนาดไหนกว่าจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น คนจะเห็นผลงานของคุณมากยิ่งขึ้น งานที่คุณทำมาเนี่ยจะเห็นผลงานออกตัวในช่วงธันวาคมเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินแม่หมอคิดว่าคุณจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ จะเป็นโชคเล็กๆนะคะ Page of Pentacles นะคะ หรือบางคนที่ไปลงทุนทำธุรกิจคุณก็จะเห็นตัวเงินมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจที่คุณเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆนะคะ ไปแบบเรียกว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เงินผลตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่มันต้องมีแต่นะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ Ten of Cups นะคะ แสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยคุณเตรียมตัวเลยนะคะ ชาวราศีมีนที่มีลูกมีบุตรมีครอบครัวมีภรรยานะคะ มีสามีอะไรก็ตามนะคะ คือถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณจะต้องมีเกณฑ์ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรใหม่ๆ เพจ Knight of Wands นะคะ เอ้ยโทษค่ะ Knight of Pentacles นะคะ ค่าใช้จ่ายจำนวนเยอะด้วย แต่เป็นค่าใช้จ่ายอะไรที่ ที่เรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่เคยวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้มาก่อนเลย แต่ว่าในช่วงธันวาคมนี้มันมีเหตุว่าอาจจะต้องจ่ายให้ลูก เช่นไปการไปเข้าเรียนใหม่จ่ายแปะจี้จ่ายอะไรที่เป็นแบบล่ำซำออกมาเป็นจำนวนเยอะ หรือคุณไปตกแต่งร้านตกแต่งบ้าน มีการต่อเติมบ้านหรือค่าใช้จ่ายอะไรที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัว ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ตามเรื่องเงินเนี่ย ต้องระมัดระวังอาจจะมีค่าใช้จ่ายจำนวนเยอะเนี่ยเข้ามาให้คุณ แต่คุณก็ยังมี ability ที่จะหาเงินนะคะ คุณสามารถหาเงินได้แหละ มันไม่ใช่ว่าคุณจะช็อตเงินหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีรายจ่ายที่หนักหนาสาหัสรอคุณอยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายอะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยกำลังเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนคุณต้องเตรียมพร้อม เตรียมเงินให้พร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณระวังภาวะ คุณอาจจะมีการปวดหลังนะคะ ชาวราศีมีนทำงานเยอะนั่งทำงานมากปวดหลังนะคะ ปวดคอบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือคุณอาจจะมีภาวะความเครียดโรคแบบไมเกรนกำเริบ ความเครียดเนี่ยมันทำให้เราชีวิตของเราอ่ะมันไม่ดีนะคะ การที่คุณมีความเครียดเนี่ยบางทีกลางคืนคุณก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรแบบเนี้ย คุณก็มีสภาวะการปวดหลังหรือมีอาการเครียดนะคะ ก็เชื่อว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงนี้นะคะ ชาวราศีมีนเองเนี่ยนอกจากระวังเรื่องภาวะความเจ็บป่วยของตัวคุณเองแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณระวังการเจ็บป่วยของครอบครัวเพราะไพ่ใบแรกไงคุณได้ Ten of Cups นะคะ ประกบกับ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ The Moon ขึ้นคุณต้องระวังครอบครัวของคุณเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้ดูแลท่านนิดนึงนะคะ ให้ท่านทานอาหารดีๆ ดูแลสุขภาพของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นสามีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งสามีคุณพ่อคุณแม่ของคุณ ใครก็ตามที่เป็นในครอบครัวคุณ คุณต้องมีเกณฑ์เนี่ยอาจจะต้องเสียเงินให้กับสุขภาพของคนในครอบครัว เช่น คุณแม่เจ็บป่วย คุณพ่อเจ็บป่วยไม่สบายลูกไม่ค่อยสบาย ภรรยาไม่ค่อยสบายอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้แม่หมออยากให้แก้เคล็ดนะคะ เรื่องแรกคุณจะต้องถ้าทำได้นะคะ คุณกินเจก็ดีนะคะ สวดมนต์ภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่คนเราทุกคนควรจะทำอยู่แล้วนะคะ คิดดีทำดีไม่ให้ร้ายใครนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเลี่ยงเนื้อสัตว์ได้กินเจสักพักหนึ่งเนี่ยจะช่วยเรื่องทำให้แบบสุขภาพของคนในครอบครัวของคุณเนี่ยไม่มีการเจ็บป่วยมากอะไรแบบนี้นะคะ ลองทำดูเผื่อทุกอย่างจะผ่านไปได้ ทุกอย่างจะผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้นะคะ เชื่อว่าเดือนนี้ชาวราศีมีนรวมๆแล้วเนี่ยดวงการงานปัง การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่งานคุณเนี่ยจะได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงในเรื่องของการงาน อย่างน้อยงานคุณดีเงินคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายและเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างเนี่ย เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีในช่วงสิ้นปีต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีค่ะ